อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ อ่ะถุงเนี้ยไม่รู้มีอะไรมั่งเดี๋ยว มึนๆก็เรียบร้อยอีกผมอะ เออ ถุงเนี้ย เอาหมื่นห้า ถุงนี้เอาหมื่นห้า ที่จะดูพระที่อาพระได้ได้หมดหมื่นห้าถุงนี้ใครเอาบ้าง มีอะไรบ้างก็ไม่รู้ แง้มดูแวบๆหมื่นห้าพันบาท อ่ะไปลุ้นกัน หมื่นห้าจะได้อะไรหนอ
มีคนมาที่ไหนคนเลย
ที่เหี่ยวย่นเพราะว่าเมฆสิทธิ์จะใช้เวลาเย็นตัวสามวัน ทอง นะเขาจะ ดันโลหะอย่างอื่นให้ออก นะครับน่าจะย่นนะ โอ้โหหลวงพ่อเกษม เนื้อเงินล้วนๆ
สูงสูง
อ่ะหลวงพ่อเกษมเขมโก เนื้อเงินล้วนๆด้วยแม่เจ้า แม่เนื้อเงิน ปาไปสามองค์สี่องค์ พ่อเกษมเนื้อเงินนี่ต้องมีองค์ละสามสี่พันนะเนาะ พ่อเกษมแพงหน่อยนะเนี่ยนี่เนื้อเงินใบโพ กิ่ง พ่อคูณ แม่ กิ่งพ่อคูณวัดบ้านไร่ เอา กิ่งพ่อคูณเอาถุงเนี้ย ตีแบบ ดีแบบน้อยๆก็เอาหมื่นหนึ่งแล้วกันเอา สามองค์ก็หมื่นฝ่าละมีนี่เยอะแยะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อ่ะ ยังไม่จบ ถ้ากระดาษมาต้นลำไย
ชาติหน้า
อาจารย์ฟั่น อาจารย์ฟั่น อาจารโร หนึ่งแปดหันเหลือเฟือ พระธาตุพนม หนึ่งแปด เอาเท่าไหร่นะ
หมื่นห้า
ขาดทุนย่อยยับ
ไม่
คุ้มได้ไงอะพอเห็นเหรียญนี้จำได้แล้ว ถุงนี้เอาพี่ยูมาสองหมื่นจำได้ปะ
ฮัลโหล
จำได้ไหม
แล้วทำไงอ่ะ
เนี่ยถุงเนี้ย เอาพี่ยูมาสองหมื่นจำได้เลย นั่งโอนตังอยู่ที่รถเลย อ๋อโล อาอาโน
บอกเลยบอกบอกเลยว่าคุ้มครับ
นี่พ่อทองสุขวัดสะพานสูงปากเกร็ด
อยู่อยู่กับ
พี่ยุขำผมกิ้งแน่นอนพ่อเต๋ พ่อเต๋ เนื้อผงน้ำมัน อาโนอาอาโน
ยินดีกับพี่ดุสิตด้วยค่ะ
โอ้โห คือเอาง่ายๆ
อืม
ผมอะเช่าพระเยอะจนจำไม่ได้
อืม
ว่าอะไรเท่าไหร่แต่พอเห็นอันเนี้ยจำได้เลย
พี่คะอ่าติดต่อ inbox นะคะ
ครับอ่ะพี่ดูสิทธิ์ใช่ไหม
ใช่
อ่ะขอเก้าสักแปดตัวหน่อย
พี่ประวิตรอะพี่ประวิตรเขาส่งที่อยู่
เดี๋ยวนี้หายากนะหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูง
ช่วงหยุดปีใหม่เลยจ้ะ
พี่ปุ๊กหนีเที่ยวเลยผมอะไม่อยู่ครับ พี่ดูสิทธิ์ แหมอ่ะไม่เป็นไรถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่เหรียญนี้เหรียญหนึ่งแปดนะเป็นหมื่นนะ
โอ้ เก้าให้แล้ว
ไทยช่วยไทยเนี่ยมาตาตอนนี้
ใช่
อาโน อาอาโน อ้าวหนึ่ง กล่องผ่านไปแอดมินแพ็คให้เป็นอย่างดี อุ้ย อย่าทำอะไรหล่นนะแม้พี่จะขาดทุนเราก็จะไม่ยักยอกอะไรไว้ ไม่มีอยู่แล้วสบายใจได้ โอเคอันนี้คือประวัติ ขุนสนิททรการข้าหลวงตรวจการไปรษณีย์ ทับเที่ยง ผู้ให้ข้อมูล คุณอาสันธรรมปฐมพงษ์ธรรม เจ้าของพยัญ ที่ผมเช่ามาเจ็ดหมื่นอ่ะ อ่าฉะนั้นผมว่าเพื่อนๆพอจะคาดเดาออกไหมว่าพยันผมที่ไหน เจ้าของผ้ายันที่ผมเช่ามาเจ็ดหมื่น เนี่ยขุนสนิททรการข้าหลวงตรวจการไปรษณีย์ภาคทับเที่ยง กะลาผมใช้เพราะกิ่งอยู่แล้วครับ ถ้าสำหรับผมนี่ เพราะกิ่งวัดโพเลี้ยว แม่หยิบเนื้อนี่มาไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ พอแก้วแม่แก้ว แกะหน่อยปุ๊บ บางขุนพรหมเลย แขวนใส่เก่าๆหน่อยปุ๊บบางขุนพรหมเลย หรือว่าบางขุนพรหมแล้วโอ้จะขายตกควาย เนี่ยสมเด็จแกะชิ้นส่วน หลายหลายหมื่นก็เนื้อเนี่ย จริงไหมล่ะ เนี่ยสมเด็จแกะองค์หลายๆหมื่น ก็เนื้อเนี่ย อ่ะ อันนี้พิมพ์ฐานคู่ แม่แม่แม่ พิมพ์ฐานคู่ เนื้อหาสาระ อ้าว ดูองค์นี้ได้ก็ไม่โดน พระเก๊ละ พิมพ์ฐานคู่ แกะเลี่ยมทองเปิดหลังใบโพอีก สิบปีขายเป็นวันละครั้งได้ พี่สอสอนัทอย่าตกศูนย์นะ
อุ้ย
ถ้าตกศูนย์แล้วพี่จะตกใจ
ตกใจ เดี๋ยวก่อนยังไงจะได้
อ่ะ จะก็จะพี่คินก็ได้ไปดีครับก็บอกถ้าตกศูนย์แล้วพี่จะตกใจ นะครับ
มีอีกไหม
ไม่มีแล้ว นี่เจ้าคุณสุพจน์ สมเด็จอินโดจีนพิมพ์ฐานคู่ ผมนึกไว้แล้วถ้าพี่ตกศูนย์แล้วพี่จะตกใจแน่นอน
มาเต็มเลยอะ
มาเต็มอยู่แล้วครับ หลังตาแผ่นดิน เอาไปใช้กัน ใครมีแล้วแบ่งให้คนยังไม่มี หลังตาแผ่นดินตอนนี้เก๊ออกมาเยอะมากเนี่ยพอพระเริ่มขายได้ก็เริ่มมีเก๊หลังตาแผ่นดิน เนี่ยครับ อ่าสมเด็จหลังตาแผ่นดินนี่ พันเจ็ดพันแปดพันเก้า พันเจ็ดพันแปด เอาพันเจ็ดกับพันแปดก่อนพันเก้ายังไม่ให้ เอาพันเจ็ดกับพันแปดก่อนใครที่ยังไม่มีพระสมเด็จแขวนนะสมเด็จหลังตาแผ่นดินเป็นสมเด็จสร้างปีเก้าห้าและเป็นสมเด็จที่ดีมากๆสำหรับคนที่ยังไม่มีพระแขวน ตาแผ่นดินทรงอานุภาพกันคุณใส่ได้สิบสองภาษา จนขนาดต้องเอาไปเป็นตาประจำของตำรวจทหาร
ต้องให้พี่สองแล้วแหละ พันเก้าอ่ะ
อ่ะ พันเก้าที่ให้ไม่ได้เพราะพระหักเพิ่งจะเห็น
เอา ก็ถามพี่เขารับไหมพันเก้า
ครับพี่สอสอนัทรับพันแปดไหม พันแปด
ต้องถามพี่สอง
พี่สอสอนัทขอโทษด้วยพระหักผมเบรกผมที่ผมเบรกอ่ะเพราะพระหักไง อ่ะถ้าพี่สอสอนัทเอาองค์นี้ นะครับ นะสมเด็จหลังตาแผ่นดินประชาชนชาวไทยเอ๋ยสมัยก่อนทำไมทุกบ้านต้องมีกันผีกันโจร เนี่ยผมจะบอกให้ นะประชาชนคนไทยคนเล่นพระเอ๋ย
ได้ครับ
อ่า พี่สอสอนัทก็ นะเป็นแฟนเพจที่ดีมากๆของผมมาตลอด อ่ะพันเจ็ดร้อยบาท นะครับ นี่ องค์นี้องค์หัก ใครเอา เนี่ยเอาแปดร้อยพอ ผมบอกเลยนะทำไมทุกบ้านจึงมีสมเด็จหลังตาแผ่นดินคนสมัยก่อนเขาไม่ได้ซื้อขายพระ แต่ที่เขาต้องมีพระนี้ไว้ทุกหลังคาบ้านทั่วทั่วครัวเรือน กันคุณไสย ได้สิบสองเชื้อชาติ กันผีกันโจร
พี่เต่าลูก
ครับเนี่ยเขาจึงมีสมเด็จตราแผ่นดินเนี่ยทุกบ้าน ปู่บุญไปกันแบบเร็วๆ ปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ยุคต้น หลังพุทธสังมิสวยมาก ทันปู่บุญล้านเปอร์เซ็นต์เนื้อแบบนี้คือเนื้อที่ทันปู่บุญเอาว่าผมเอาอะไรมาให้เนี่ยจบแล้ว นะ นะครับผมเอามาให้เนี่ยจบแล้วเนี่ยอันเนี้ย ใครเอา นะครับก่อนปีใหม่ นี่เอา เก้าพันห้า เก้าพันห้า อ่ะโอเคเรียบร้อย นะครับมา ตะกรุดนารายณ์แปลงรูปเนื้อทองคำอันนี้แท้ๆนี่พี่สุพนัทเนี่ยสุดยอดมากๆผมบอก ตะกรุดนารายณ์แปลงรูปเนื้อทองคำแท้ๆไม่ต้องประเมินกันหรอกครับแค่แปะตังอ่ะเป็นของอาจารย์นองแท้ๆยังเป็นหมื่น อันนี้ทองคำทำนับคนได้ที่มาแบบนี้ไม่ต้องกลัวเก๊คืนเพิ่มให้สองหมื่นเอา ไปนาทีเดียวเริ่ม นี่ตะกรุดนารายณ์แปลงรูปอาจารย์นองเนื้อทองคำ นะมาแบบนี้นี่เขาเรียกว่านะครับเนี่ยอย่างเงี้ยใช้แล้วสบายใจมั่นใจใช้เป็นองค์ครูในการศึกษาพระเครื่องได้ด้วยผมจะบอกให้ อันเนี้ยเดี๋ยวต้องผมต้องขอเนี่ยถ่ายรูปไว้ที่ระลึกอันนี้ต้องเป็นองค์ครูด้วย นะครับ นี่นะตะกรุดนะครับ นารายณ์แปลงรูปทองคำ ไม่ต้องคุยอะไรเยอะนะ นะครับแปะตังยังเป็นหมื่น นี่แล้วทองคำแท้ๆแบบนี้นี่คือแท้เลย เออแท้แบบไม่ต้องสงสัย นะครับอ่ะนาทีเดียวนะ นี่ส่งท้ายปีเก่ากัน เอาใจแฟนเพจทุกระดับประทับใจโอ้ตะกรุดอาจารย์นองนารายณ์แปลงรูปทองคำนี่อยู่ในสายตรงไม่ตกห้าหกหมื่นเจ็ดหมื่นไปหรอครับ อ่าที่ขายกันอยู่โอ้จะดูยังไง อย่างนี้เนี่ยอันเนี้ยต้องถือว่าเป็นองค์ครูด้วย ถ้าใครจะ หาต้นแบบตะกรุดนารายณ์แปลงรูปอาจารย์นองอันนี้เลย นี่อันนี้เลยหมดเวลา อ่างานแกะลายแกะทอง ศึกษานะจากตัวตอก นะอันเนี้ยก็ศึกษาได้นะตัวตอกว่าเป็นร้านไหน มันเหมือนโค้ดเลยตัวตอกเนี่ยใช้ศึกษาได้ว่าตัวตอกอันเนี้ย มันเหมือนโค้ดเลยอะนะครับแล้วก็ใช้ศึกษา นะ ลายแกะได้ โอ้โหตะกรุดนารายแปลงรูป อาจารย์นองวัดทรายขาว แหม่เนื้อทองคำ นะแปะตังยัง เป็นแปะแปะตังก็สองหมื่นแล้ว นะอันนี้ทองคำจะมีกี่อันนะสมัยก่อนทองคำไม่ใช่ของหาง่าย ถูกไหม เออทองคำไม่ใช่ของหาง่าย นะครับจะมีกี่อันไปดูกัน โอ้พิชาติพันทันนะ ถูกไหมแต่ตัวเลขไม่ทันพี่ชินแค่นั้นเอง ผมบอกเลยตะกรุดนารายณ์แปลงรูป วิชานารายณ์แปลงรูปเป็นบทวิชาสุดท้ายของอิติปิโสแปดทิศเป็นวิชาที่สมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสีใช้ ด้วย นะครับอืม พอมีพระเครื่องมันนี้ก็สนุกสนานกัน แน่นอนแฟนเพจผม อ่ะ ผมมีพระเครื่องอยู่ แอดมิน เอาแบบ เอาแบบส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โอ้โหอ้าว นี่มันอะไรอาหารทะเลหัวหินหรือเปล่า ชาวพระกันแบบนี้นกแพนกวินด้วย ชาวพระกันแบบนี้เลยเอา โอ้โหเพื่อนๆพี่ๆ เดี๋ยวดูก่อนเมื่อกี้เก็บไว้ไหนแล้วเขาถามเหรียญอาจารย์นองรุ่นแรกได้ไหมซองเก็บไปแล้วในนี้มีอะไรมั่ง นี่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  นี่นี่เขียนเลย ตะกรุดหลวงพ่อสังวัดดอนตรอ เนี่ยไหนเนี่ยไม่รู้มีอะไรบ้างไงเนี่ย นี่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  จมูกเม่นอ่านี่จมูกเม่น หนังจมูกเม่น <coughs> อันนี้ หลวงพ่อแทน อันนี้เป็นหลวงพ่อแทนนะ หลวงพ่อแทนวัดแก้วฟ้า นี่เห็นไหม แต่ผมชอบอันนี้ พอจงวัดหน้าต่างนอกตะกรุดเงิน พระแท้ทั้งหมดในนี้ เราไปดูกันว่าผมชอบอะไรในนี้ยังไม่ได้รื้อเลยกระป๋องนี้ กระป๋องนี้ก็ ไม่แพง นี่กระป๋องนี้ เบ็ดเสร็จอ่ะอันนี้น่าอยู่ประมาณสัก เจ็ดแปดหมื่น มีอะไรกันบ้างโอ้ถ้ารื้อก็ยาวเอาเฉพาะหลักๆไปแล้วกันนะในกล่องนี้นะตื่นเต้นไหม ใช่จมูกเม่นไว้กันคุณใสไว้กันผี ผมชอบอันนี้ อ่า นี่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 ผมชอบอันนี้ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในที่ไหน เออ คุยกันไปเรื่อยเปื่อยสนุกสนาน ใช่จมูกเม่นไว้กันผี เพื่อนๆรู้ไหมที่ไหนจมูกเม่นนี่ปู่ยิ้มเนี่ยเอามาพันทำหัวชากเชือกคาดเอวด้วยนะ อ่ะบอกเลยแล้วกันอันเนี้ยพ่อไวว่าเรามาดึง นะครับ ผู้เอามาให้ผมเนี่ย เป็นลูกศิษย์พ่อตีบางตะโนดพ่อตีเนี่ยเป็นลูกศิษย์พ่อแทนและเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อไวว่าดาวดึง แกเล่าให้ผมฟังว่าอะไรรู้ไหม อ่า แกเล่าให้ผมฟังว่า พ่อไวว่าดาวดึงเนี่ยเก่งมาก เขาถามว่าคุณโอ๊ตรู้จักปู่นาคไหมปู่นาค แม่กองที่ชอบทำคุณใสแล้วใครแก้ไม่ได้อ่ะ อ่าแกเรียนวิชาแก้คุณไสยทำคุณไสยวิชามนต์ดำเนี่ยเขาเรียกว่าสาย dark เนี่ย ยกให้ ปู่นาควัดช่องลม ทำหมาอาคมไปกัดปู่ใจเข้าอ่ะ คุณคิดว่าปู่ใจเก่งไหมล่ะ ทำหมาอาคมไปกัดปู่ใจเข้าอ่ะ แล้วปู่ใจนั่งรอเลยปู่นาคก็ไปแก้ให้ เนี่ยคือปู่นาค วัดช่องลมแม่กองถ้าสาย dark อ่ะนั่งสมาธิเนี่ยแมงผู้บินผ่านตกมาเป็นชิ้นเนื้อคือนั่งสมาธิแก้คุณไสยได้ แล้วแล้วแมลงภู่ที่กลายเป็นชิ้นเนื้อลูกศิษย์จะยีบรีบแย่งกันกิน เพราะเขาถือว่า เป็นคุณไสยถูกแก้แล้วเหมือนวัคซีนน่ะจะไม่โดนคุณไสยชนิดนั้นทำร้ายได้อีก นะครับเขาบอกว่า ปู่นาคทำ พ่อไหวแก้ได้ พ่อไหววัดดาวดึงอ่ะที่หลายวันก่อนผมเคยไลฟ์เรื่องเหรียญของท่านที่ผมบอกว่าใครมีผมรับซื้อจำได้ไหม นะมีพ่อไวคนเดียวที่แก้ของปู่นาคได้นี่แหละครับ คือเรื่องราวที่ จากปากคนที่รู้ถึงจะนี่มีโอ้เยอะ ลืมไม่หมดอ่ะในฐานนี้มีพ่ออิ่มด้วยเนี่ยคนสมัยโบราณก็ใช้แบบนี้กัน ใช่ พออิ่มหัวเขา ง่ายๆชัดเจนอ่ะนางกวักพ่ออิ่มยุคต้นเอา สี่พัน ปิดไป สี่พัน บาท เชื่อไหมว่าพระถาดนี้ผมยังไม่ได้นั่งดูเลย เอาจริงจากใจ สี่พัน บาทไม่เอาแบบ แหม พ่อแม่พี่น้อง เห็นพระแล้วผมชอบอ่ะ คือคนสมัยก่อนเวลาเขาเก็บพระเนี่ยเก็บเนี่ยพ่ออิ่มหัวขาวนางกวัก สี่พัน บาทยุคต้น ใช้นางกวักพ่ออิ่มคุณก็สบายใจได้ นี่ขายของนี่ไม่ต้องกลัว นะระดับพ่ออิ่มก็ผมว่านั่งสมาธิมรณภาพในปางนั่งสมาธิคุณคิดเอาแล้วกัน นี่ได้มาเมื่อเย็น แม่ ตัดเบี้ยงด้วยนะ แต่ยังหาพระไม่เจอเลย จริง เนี่ยได้มาที่เนี่ยยังหาพระไม่เจอเลยตัดเบี่ยงด้วย เออใครอยากได้ปูสุกองค์นี้ ปิดกันให้ทันนะ สภาพนี้เอาสองหมื่นเจ็ด สองหมื่นเจ็ดพันบาทปิดกันให้ทัน ศึกศึกยังซื้อไม่ได้เลย สองหมื่นเจ็ดพันบาทใครเอาพิมพ์ปิดไปให้เป็นของขวัญปีใหม่ครับ ตัด นะ เบี่ยงคลาสสิกนะครับ เรียบร้อย ได้ลาหูเพราะกิ่งมาอัน นะครับอ่ะไป
สองสองลูก
ผมอยากคือราคาเนี้ยเป็นราคาของขวัญปีใหม่จริงๆนะครับ ใครได้ไปก็ต้องกล่าวคำว่าดีใจด้วยแบบสุดๆอ่ะ ยังไม่ได้มีเวลารื้อเลย นี่ ตะกรุด นี่ เนี่ยเดี๋ยวให้เจ้าโอมอะถ่ายแบบ ถ่ายแบบทั้งทั้งนี้เลยนะทั้งทั้งทั้งที่เขียนเลยนะเนี่ยถ่าย เนี่ยหลวงพ่อสังวัดดอนตอเนี่ยตะกรุดพ่อสังเนี่ย หายากนะ เนี่ยตะกรุดพ่อสังดอนตอตัวจริงสวยๆเนี่ยดูเขาถักทั้งเส้นหมดเลยเนี่ย อ้าวใครอยู่ สายใต้ สายใต้ขอเสียงคนใต้หน่อย พ่อสังวัดดอนตรอ คนใต้รู้จักดีเนี่ยเส้นเนี้ย เอา สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย บาท ถูกต้องครับ สี่พันห้าร้อย บาท โอ้โหคือต้องต้องได้แบบเนี้ยจึงจะกล้าใช้อ่ะ เวลาเราเจอในสนามเราไม่รู้จะใช่ไหม ครับนี่ พอสั่งดอนตรอ พาบ้านอ่ะมีอะไรที่แบบว่า หยิบอะไรมาก็แท้สบายใจแต่ผมจะหาหลักๆให้ก่อน นี่ นึกในตัวเองหมดเลยไหมแอดมินเหมือนหาอะไรในกระป๋อง นะครับในกระป๋องอันนี้เลย นะฮะกระป๋องอาหารทะเลไง ผมผมเจอพระหลักอยู่หลายชิ้นในเนี้ย
ปล่อยแรง
เนี่ยผมเจอพระหลักอยู่หลายชิ้นในเนี้ย ผมพยายามจะเอาแบบหลักๆให้ไง เนี่ยรูปถ่าย พ่อตีบางตะโนดหลังพ่อวัยดาวดึง แหมเดี๋ยวไปลื้อกันกันกันต้นปีใหม่นะ ปีนี้พอก่อนนะ เนี่ยผมกำลังจะหาหลักๆให้อยู่เอาแบบโป๊ะโป๊ะ ตะกรุดพ่อจงหน้าต่างนอก ตะกรุดพ่อจงวัดหน้าต่างนอกตะกรุดเงินแท้ๆเก๊คืนเพิ่มไม่หมื่นหนึ่งตะกรุดเงินแท้ๆนะเนี่ย สามดอกเนี่ย
พี่โอ๊ตพูดถึงเนาะน่าทำกล้องสุ่มเนาะ
เอาห้าพัน ตะกรุดเงินพ่อจงแท้ๆตะกรุดเงินด้วยนะพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเอาห้าพัน นี่เก๊คืนเพิ่มให้หมื่นหนึ่ง เนี่ยพ่อจงหน้าต่างนอกแท้ๆเนี่ย
พี่พินค่ะ
ครับ อ่ะพอแล้วกล่องนี้พรุ่งนี้ค่อยรื้อคุณเชื่อไหมเอามายังไม่มีเวลารื้อเลยอ่ะเก็บกล่องไปแอดมินเลย แค่โชว์แค่โชว์แค่โชว์ แค่โชว์เป็นไงอาโอ๊ตเนี่ย เดี๋ยวผมได้มาสองอันทีเด็ด ที่เขาใส่ตลับแบบนี้ไว้นะผมก็คิดว่าต้องเป็นทีเด็ดละ ตะกรุดพ่อจงอ่ะเนี่ย จำผมไว้นะเก๊นะคืนเพิ่มไม่หมื่นหนึ่ง เนี่ยเขาบอกเหรียญอาจารย์นองรุ่นแรกใช่ไหม นะ ก็เป็นเหรียญปู่ที่เป็นด้านหนึ่งเป็นปู่ทิมด้านหนึ่งเป็นปู่ทวด นะอาจารย์นองรุ่นแรกไหม ต้องถามคนใต้ นะว่าใช่เหรียญอาจารย์นองรุ่นแรกไหม เนี่ย ก็อยู่ในเนี้ยอยู่ในซองเนี่ยอยู่พร้อมกับตะกรุดนารายณ์แปลงรูปเมื่อกี้เนี่ย